ครับรู้สึกไงบ้างที่ได้เป็น
ครับ
ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ร่วมงานกับเอส
ครับผมก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็เอาจริงๆนี่นี่ไม่ใช่ครั้งครั้งแรกที่ผมร่วมงานกับ เอส ครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยเป็น เอส Play มาก่อนเหมือนเหมือนแอลลี่ครับผมแล้วก็ตอนตอนนี้ได้มาเป็น เอส Cola ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแล้วก็รู้สึกแบบหวังว่าเราจะได้ร่วมงานสนุกๆกับ เอส อีกอย่างวันนี้เราเราก็ทำมีซีนแบบเอฟฟงเอฟเฟกอะไรที่มันสนุกมากๆครับผมก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีก
น้องเอลลี่
ค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับ เอส แล้วก็พี่ไอซ์ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะมีอีกมาเรื่อย ๆ ค่ะ
ไอเล่าแคมเปญของทั้งสองคนหน่อย
ครับผม
ถามแคมเปญที่ของไอซ์ก่อน
ครับผมก็ของผมเนี่ยมันจะเป็น เอส เอ็กซ์ Free Fire ครับผมก็เป็นการเรียกว่าอะไร รอล่าไอเทมครับผมของของไฮยาโตะซึ่ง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 ผมเนี่ยจะเป็นตัวไฮยาโตะถ้าเกิดทุกทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นะครับผมก็ผมผมจะเป็นหนึ่งตัวในเกมของ Free Fire ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเออ S เนี่ยเขามีเหมือนแคมเปญสนุกสนุกครับผมที่ถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อ S หรือว่า S Play ก็ได้ครับผมแล้วมันจะมีรหัสอยู่ใต้ฝาเข้าเข้าไปล็อกอินในเว็บไซต์แล้วก็เพื่อได้รับไอเทมของ Free Fire แล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าไปรอล่าไอเทมอยู่ข้างในเกมครับผมแล้วเราจะดูว่าเราจะได้หรือเปล่ามันจะมีทั้งเอ่อดาบคาตานะแล้วก็ Ice Wall ของฮายาโตะด้วยซึ่งมันจะสวยมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคน
ขอน้องเอลลี่เช็คนิดนึง
ใช่ค่ะ ของหนูก็จะเป็น Yelisa Shake Challenge ค่ะ เป็น Dance Challenge ก็มีรางวัลด้วย ก็ทุกคนสามารถไปเล่นกันได้ค่ะ เต้นสนุกมาก ๆ เลยค่ะ <laughs>
ฝากเชิญชวนกิจกรรม
กิจกรรมนี้ คนคนที่สนใจจะต้องเตรียมพร้อมยังไงมาก่อนครับ
หมายถึง
จะอ่าจะมาเล่นใช่
ของหนูเหรอคะ ใช้ feeling ตัวเองเต้นเลยค่ะ แค่แบบ
อืม
vibe vibe with it yeah
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนน้องเอลลี่ฮะน้องเอลลี่ก็ bye bye ไปครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไอฝากกิจกรรมแล้วกันครับเชิญชวน
ครับผมก็อยากจะชวนชวนทุกคนครับผมมามาเปิดฝาลุ้นลุ้นรับรางวัลกันครับผมเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้ยากเลยแล้วก็เราก็ได้ไอเทมสวยๆในเกมด้วยสำหรับใครที่ช่วงนี้ว่างๆอยากเล่นเกมอะไรอย่างงี้ก็เชิญชวนครับผม S S ครับ
ครับ ต่อ
เรียบร้อย